คุณจริยุทธ์ค่ะสุดท้ายแล้วค่ะแหมเหลือเวลาสองนาทีสุดท้าย
ครับ
คือจริงๆงานของการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์เนี่ยประชาชนก็ให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่นะคะหน่วยงานภาครัฐในการช่วยกันดูแลแต่ว่าสำหรับพี่น้องประชาชนเองเรามีส่วนช่วยในเรื่องนี้บ้างไหมคะ
พี่น้องประชาชนเนี่ยคือ คนที่มีส่วนร่วมอย่างสำคัญมากๆเลยหนึ่งก็คือหนึ่งทำภูมิคุ้มกันของตัวเอง ให้รับรู้ข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆที่มันจะสุ่มเสี่ยงที่จะถูกหลอกอันนี้ประเด็นสำคัญ
อืม พยายามอย่าตกเป็นเหยื่อ
ใช่ครับทำตัวไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ
ค่ะ ค่ะ
สองถ้าพบเห็นเหตุการณ์หรือรู้เบาะแส ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่รัฐครับ
ค่ะ
นะครับขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่รัฐว่าท่านพบนะว่าคนนี้มีพฤติการที่จะหลอกคนคนนี้นะครับนะไป หลอกไปใช้แรงงานต่างประเทศหรือหลอกไปค้าประเวณี <coughs> หรืออะไรต่างๆนานาเหล่านี้ถ้าท่านทราบเนี่ยท่านแจ้งเจ้าหน้าที่ของรัฐได้เลยนะครับนะและที่สำคัญก็คือถ้าท่านบอกว่าท่านไม่มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยท่านติดต่อทีมงานคุ้มครองพยานได้
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ก็อยากจะฝากทุกท่านไว้และที่สำคัญครับให้โอกาสกับคนที่เขาถูกกระทำเวลาเขากลับเข้ามาอยู่ในสังคมในืการดูแล
ค่ะ อ ม
support ทางด้านจิตใจก็ดีการดูแลความเป็นอยู่อะไรต่างๆก็ดีนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันในฐานะประชาชนที่เราจะช่วยกันได้ครับ
ค่ะเราช่วยกันได้ทุกภาคส่วนนะคะเพื่อที่จะทำให้ปัญหาการค้ามนุษย์ของเราเนี่ยได้รับการจัดอันดับที่ดีขึ้นลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ
ครับผม
<laughs> ว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยเราจะรักษาระดับ tier สองได้หรือไม่เอาเท่านี้ก่อน
ครับผม
นะคะแต่เป้าหมายสูงสุดก็คือขึ้นไปสู่ระดับ tier หนึ่งนี่แหละค่ะ